สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะ เดินน้ำยา แกนนะครับ เดินน้ำยาที่เป็นแกน สีมุกนะครับ สีมุก ปราบเซียนนะครับ สีปราบเซียน คือคนที่เลี่ยมใหม่ๆก็เป็นทุกคนนะครับ ก็คือ น้ำยาเป็นฟองบ้างนะครับ มีแตกลายงาบ้างนะครับ ส่วนมากจะแตกลายงาแล้วครับ ผมก็เจอนะครับ ผมก็เจอ แต่ทีเนี้ยผมก็ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงนะครับ พอเราทำไปนานๆนะครับ เราทำไปนานๆ ทำไปบ่อยๆนะครับ ก็ทำแบบ เดินปกตินี่แหละครับ ที่ <coughs> ทีแรกมันก็เป็นรอยลานนะครับ พอทำไปบ่อยๆ ทำไปนานๆแล้วมันก็ไม่เป็นนะนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมเดินถามว่ามีเทคนิคพิเศษไหมในการเดิน ไม่มีครับ ไม่มีเลยนะครับ ผมเดินปกตินะครับ เดินปกติเหมือนเดินทั่วๆไปเลยครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ผมเดินปกตินะครับ หนีบคลิป เดินน้ำยานะครับ ดูนะครับ มันก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็มันก็ไม่ลาน มันก็ไม่อะไรนะครับ อ่าอันนี้ผมจะผมจะลองเอาน้ำยาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ คือทางไหนก็ได้นะครับ มันได้ทุกทางแหละครับอ่าเอาทางนี้ก่อนนะครับ เดินจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับหนีบ ชิดกันแล้วนะครับ สาเหตุที่ผมเดินด้านล่างไปข้างบน เพราะว่าด้านบนนั้นผมเลี่ยมทับหูนะครับ ทับหูเหรียญนะครับ ทับหูเหรียญก็เลย ก็เลยเดินจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำยามันขังนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราเดินจากข้างบนเนี่ยน้ำยามันเข้าข้างบนเยอะใช่ไหมครับ มันจะไปขังที่หูเหรียญนะครับ คือกรณีที่เลี่ยมแบบทับหูนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมทับหู ถ้าเลี่ยมทับหูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมด้วยแกนอะไรก็ตามนะครับ ผมจะเรียกผมจะเดินน้ำยาจากข้างล่างให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ คือเพื่อถ้าเราเดินจากข้างบนนะครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยน้ำยามันจะเข้าด้านนี้เยอะใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันจะมีรูมันมีช่องนะครับ มันก็จะไหลลงไปตรงนี้ ผมก็เลยแก้ไขด้วยการ เดินจากข้างล่างเนี้ยเพื่อให้น้ำยาไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ค่อยหนีบไล่ไปนะครับ น้ำยามันลงหูแน่นอนแหละแต่มันลงนิดเดียวนะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคหนึ่งคือถ้าเราเดินน้ำยา เดินจาก เดินตรงไหนก็ได้แหละที่จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเราเลี่ยมทับหูอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่อยากจะให้น้ำยามัน อยู่ในจุดนั้นเยอะเกินไป เราก็ต้องเดินจากข้างล่างเนี่ยแหละครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเดินปกตินะครับ ผมไม่ได้มีการทานะครับ มันก็จะมีหลายสูตรนะครับ บางคนก็จะให้ทาน้ำยาก่อนสักรอบสองรอบนะครับ ทาในแผ่นก่อนนะครับ เยอะแยะนะครับสูตร แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ว่าความชำนาญมากกว่านะครับ เราเดินไปเรื่อยๆเดินไปบ่อยๆนะ มันก็จะหายเองครับนะครับ บางคน เพิ่งเดินอันแรกนะครับ กังวลแล้วเดินสองอันก็กังวลแล้วนะครับ คือ ทำเป็นมีปัญหาปุ๊บถามทันทีอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่จบนะครับ มันก็ไม่จบ เพราะฉะนั้น ทำบ่อยๆนะครับทำเป็น หลักสิบนะครับ หลักสิบยังไม่ได้ก็หลักร้อยเลยไปเลยนะครับ เนี่ยเขาได้เลย
หลวงปู่อั่น สร้างสร้างเพิ่นเย็นเย็นค่ำค่ำเพิ่นจังสิมา
อ่าอ่า
มีแต่แฟนเพิ่นอยู่นี่ก็บอกอาการเพิ่นแล้วบัดนี้แฟนเพิ่นได้ว่าจังซั่นให้หลวงปู่โทรไป
อ่า
บอกอาการเพิ่นอีกทีหนึ่งว่า
อ่าอ่า อ่า
หลวงปู่ของจ้า
โอเค
จ้ะ
อ่ามาเดินด้านหลังต่อนะครับ มาเดินด้านหลังต่อ ด้านหน้าเสร็จแล้วทีนี้ด้านหลังนะครับ เล็ง ให้มันตรง นะครับ ก็ทำปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษ แม้แต่น้อยนะครับ เล็งให้มันตรงแล้วก็เสียบใบมีด ส่วนมากมันถ้ามันจะเป็นฟองเป็นอะไรส่วนมากมันจะเป็นด้านหลังนี่แหละครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ เดินจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงไหนไม่เต็ม ก็เติมนะครับ ก็เติมแล้วก็หนีบ เนี่ยครับแค่นี้นะครับแค่นี้ ไม่มีอะไรพิเศษครับ ก็มีหลายๆคนที่ถามผมมานะครับว่าเดินยังไงผมก็เดินปกตินี่แหละครับ แล้วทีนี้ผมจะเดี๋ยวให้มันแห้งแล้วผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นแค่ วิธีการนะครับที่จริงสาเหตุที่ว่ามันมันเวลาเราทำแล้วมันมีปัญหาเพราะว่าเรายังไม่ชำนาญนะครับ การที่จะชำนาญได้ก็คือต้องต้องทำเยอะๆทำบ่อยๆนะครับทำเรื่อยๆแล้วเราก็จะชำนาญนะครับถ้าเราชำนาญแล้วมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เดินยังไงก็ได้นะครับ นะครับ เนี่ย ก็ไม่มีว่าเป็นลานเป็นอะไรนะครับปกติเต็มเปี้ยนะครับ แล้วก็แช่น้ำนี่ก็สำคัญนะครับที่เป็นสีมุกนี่ก็สำคัญนะ การแช่น้ำก็ช่วยให้ ช่วยในการเจียในการแต่งได้ดีนะครับ ผมจะแช่น้ำทุกครั้งแหละครับแช่ทุกอันนะ เวลาเราเจียจะรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าอันที่แช่น้ำกับไม่แช่น้ำเนี่ย มันจะมีความนิ่มที่ต่างกันนะครับ จะมีความนิ่มที่ต่างกัน นะครับ ดูนะครับว่า แห้งหรือยังนะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็ปกตินะครับก็ปกตินะครับ ไม่ลานไม่อะไรนะครับ ไม่ลานนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ไม่มีลาน เต็มเปี้ยนะครับเต็มไม่มีปัญหานะครับเนี่ย เนี่ยครับ ชัดไหม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมหนีบไว้อีกสักหน่อยนะครับ หนีบไว้อีกสักห้านาทีก็ค่อยไปแช่น้ำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ